กับคนที่ว่าให้รีวิวให้นะครับ ก็นี่ครับ ก็มีเช็ควาล์วนะครับสองตัวนะครับ ขนาดนิ้วครึ่งนะครับ แล้วก็สามทางนะครับสามทางเป็นสี่หุ่นหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ตัวผู้นะครับสามตัวนะครับเพื่อเอามาต่อกับเช็ควาล์วนะครับ แล้วก็สามทางนิ้วครึ่งอีกสองตัวนะครับ แล้วก็มีก็รถนะครับรถจากสี่ นิ้วเป็นนิ้วครึ่งนะครับ แต่ที่ในคลิปนี้อยู่เป็น สี่นิ้วเป็นสองนิ้วโกนนะครับเพราะตัวนี้ที่ร้านก็ไม่มีขายก็เลยผมก็เลยต้องแปลงจาก สองนิ้วเป็นนิ้วครึ่งโกนนะครับเพื่อที่จะเข้าตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับตัว สำหรับให้อากาศอยู่นี่ครับก็ประมาณขนาด4 นิ้วนะครับ ยาว ความยาวต้องเกิน50 เซนนะครับเพราะถ้าว่า สั้นเกินอากาศมันก็เข้าไปน้อยแรงอัดมันก็น้อยนะครับ แล้วก็มีฝาปิด นะครับฝาปิดสี่หุ่น ฝาปิด4 นิ้วหนึ่งตัวนะครับ เราก็ครอบนะครับ การใช้กาวนะครับต้องเป็นกาวอย่างดีนะครับ ถ้าเพื่อนๆทำก็เลือกเป็น ท่อที่มีความหนานะครับของท่อน้ำไทยนะครับเพราะถ้าว่าท่อธรรมดามันจะแตกนะครับแรงอัดมันจะมาก แล้วก็จะมีข้อ ปิดตรงหนึ่งตัวนะครับ1 นิ้วครึ่งนะครับ นี่ครับต่อในลักษณะแบบนี้ได้เลยครับ ถ้าว่ามีงบมากๆก็ใช้เป็นเช็ควาล์ว2 นิ้วก็ได้ครับ เช็ควาล์ว2 นิ้วก็ตัวหนึ่ง2 นิ้วก็ประมาณ740อันนี้นิ้วครึ่งก็500กว่าบาทครับ มันเป้งตรงตัวนี้นะครับเป็นตรงเรื่องอย่างดีนะครับ แล้วก็มีบนวาล์วไว้สำหรับเปิดปิดตรงนี้หนึ่งตัวนะครับ ครับไม่มีได้มาครับทำง่ายๆครับเพื่อนๆทำกัน จุดหนึ่งก็ประมาณ1,000 กว่าบาทครับมันเป้งกับตรงตัวนี้ครับเป้งกับเช็ควาล์วนี่ครับ เพราะว่านี่ตัวไม่กี่บาทครับ15 บาท3 ทิป6 ทิป 9 ทิปตัว15 บาทพวกนี้ครับอันนี้ก็จ่ายเป๊ป ขนาดตัวนี้ก็เป็นตัวเชื่อมก็เป๊ปเป็นตัว PVC นิ้วครึ่งนะครับนิ้วครึ่ง ถ้าว่าเราทำขนาดเล็กแรงดันมันก็น้อยครับตรงทำให้เช็ควาล์วยิ่งใหญ่ยิ่งมีแรงดันมากครับ นี่ครับการโตนะครับตรงใจเทปเป็นเกลียวด้วยนะครับตัวแม่นอากาศมันแน่นนะครับนี่ของผมแตกไปเลยหนึ่งตัว นะครับนี่แตก กว่าบนนี่แรงดันมันแตกเลยครับเพราะว่าแรงอัดมันมากนะครับ